ลาวตั้งธนาคารทองคำเป็นคลังสำรองทองคำสร้างเสถียรภาพเศรษฐกิจและดึงค่าเงินกีบขึ้นจากเหวหลังจากที่ค่าเงินกีบดิ่งลงอย่างรุนแรงในช่วงสามปีที่ผ่านมาโดยจะเริ่มเปิดดำเนินงานระยะแรกในเดือนกันยายนนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ผู้สื่อข่าวประชาชาติธุรกิจรายงานว่า หลังจากที่สกุลเงินกีบของลาวอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงในช่วงสามปีที่ผ่านมาทางการลาวมีความพยายามจะแก้ปัญหามาแล้วหลายวิธีแต่ยังไม่สามารถดึงค่าเงินกีบขึ้นมาจากหุบเหวได้ล่าสุดทางการลาวได้ยกระดับความพยายามแก้ปัญหาโดยจัดตั้งธนาคารทองคำลาว ลาวบูเลียนแบงก์ เป็นคลังสำรองทองคำเพื่อเสริมเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและช่วยพยุงค่าเงินกีบให้ออกจากภาวะอ่อนค่าอย่างรุนแรงสำนักข่าวเวียงจันทน์ไทม์เวียงเทียนไทม์ของลาวรายงานว่าเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมนายสันติภาพพรหมวิหารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของลาวและนายจันทรสิทธิไซประธานและผู้ก่อตั้งบริษัท พี ที แอล Holding จำกัด ได้ลงนามข้อตกลงร่วมก่อตั้งธนาคารทองคำลาวจำกัดสำหรับดำเนินการบริหารคลังสำรองทองคำเพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพทางการเงินและเสริมความแข็งแกร่งให้กับค่าเงินกีบโดย พี ที แอล Holding จะเป็นผู้ดำเนินการบริหารธนาคารเวียงจันทร์ไทม์ระบุว่าการก่อตั้งธนาคารทองคำลาวสะท้อนถึงความมุ่งมั่นที่มีร่วมกันต่อวิสัยทัศน์ของรัฐบาลในการสะสมทองคำสำรองและเสริมสร้างเสถียรภาพทางการเงินของประเทศ คาดว่าธนาคารทองคำจะช่วยปลดล็อกศักยภาพทางการเงินสนับสนุนนโยบายการเงินและการคลังเสริมความแข็งแกร่งให้กับสกุลเงินกีบลาวอำนวยความสะดวกในการระดมทุนและปรับปรุงสภาพคล่องทางการเงินเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ นายสันติภาพพรหมวิหารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของลาวกล่าวว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าซึ่งมีบทบาทสำคัญในระบบเศรษฐกิจและในการสร้างความเชื่อมั่นในภาคการเงินและสร้างเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจเชิงสังคมเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราราคาสินค้าอัตราเงินเฟ้อ และปัจจัยสำคัญอื่นๆของเศรษฐกิจทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติเศรษฐกิจลาวพึ่งพาการนำเข้าเป็นอย่างมากและขณะนี้กำลังประสบกับความยากลำบากและความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและการเงินโลกรวมถึงความไม่แน่นอนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์รัฐมนตรีคลังลาวกล่าว และบอกว่าการตั้งธนาคารทองคำลาวจะช่วยสร้างมาตรฐานให้ตลาดการซื้อขายและการลงทุนทองคำของลาวมีมาตรฐานเทียบเท่าตลาดระดับภูมิภาคและระดับโลกด้านนายจันทรสิทธิไซประธานและผู้ก่อตั้ง พี ที แอล Holding กล่าวว่าโครงการก่อตั้งธนาคารทองคำจะช่วยสร้างคลังทองคำให้ได้มาตรฐานสากล ซึ่งจะดึงดูดผู้ถือทองคำและนิติบุคคลทั้งในลาวและต่างประเทศให้ฝากทองคำและใช้บริการอื่นๆของธนาคารทั้งนี้ธนาคารจะเริ่มดำเนินการระยะแรกในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ นี้ และจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ทั้งนี้ลาวเป็นหนึ่งในประเทศผู้ผลิตทองคำโดยขุดและผลิตทองคำมากเป็นอันดับสามของอาเซียนและอันดับหกของทวีปเอเชียคาดว่าปัจจุบันยังคงมีแร่ทองคำที่ยังไม่ได้ถูกขุดค้นประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ตันตัน และหากได้รับการรับรองคุณภาพจากสากลโดยเฉพาะหน่วยงานศึกษาสำรวจบ่อแร่ที่เกี่ยวข้องแล้วจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับคลังสำรองทองคำของลาวได้ถึง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐถึง เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ